Giving advice. It's raining outside. You should take your umbrella. ข้างนอกฝนกำลังตก เธอควรพกร่มไปด้วยนะ You shouldn't go out alone at night. เธอไม่ควรออกไปข้างนอกคนเดียวตอนกลางคืน Should แปลว่าควร ใช้เมื่อเราต้องการให้คำแนะนำ โครงสร้างประโยคก็คือ subject ตามด้วย should หรือ shouldn't ในกรณีที่เป็นปฏิเสธ และ main verb ในรูป base form หรือ verb ช่องที่ หนึ่ง You ought to study harder. Ought to มีความหมายเหมือน should ใช้เมื่อเราต้องการให้คำแนะนำ แต่จะมีความเป็นทางการมากกว่า จึงไม่ค่อยใช้ในชีวิตประจำวัน ought to ในรูปปฏิเสธไม่นิยมใช้จะใช้ shouldn't แทน Had better. You had better pay your debt on time. เธอควรชำระหนี้ให้ตรงเวลานะ You had better not drink too much coffee. เธอไม่ควรดื่มกาแฟเยอะเกินไป Had better มีความหมายว่าควรเหมือนกัน แต่จะมีน้ำหนักมากกว่า ซึ่งนั่นก็คือถ้าไม่ทำตามคำแนะนำก็อาจจะส่งผลเสียได้ โครงสร้างประโยคอยู่ในรูป subject ตามด้วย had better หรือ had better not และ main verb ในรูป base form หรือ verb ช่องที่ หนึ่ง